สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับเรื่องราวของการอัปเดต DEEP นะครับเวอร์ชัน2 นะครับ ซึ่ง ดูแล้วเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนนะครับในวันนี้นะครับ ก็เลยจะมาลองแนะนำดูว่า DEEP ใหม่นั้นเรามีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเราก็มีการเพิ่มบัญชีผู้ใช้ใน DEEP แล้วก็เตรียมการ test CEFR นะครับรวมถึงการ test สมรรถนะทางดิจิตอลด้วยนะครับ เพราะนั้นทุกท่าน จะต้องมีบัญชีของ DEEP นะครับไว้คนละ1บัญชีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ DEEP นะครับเวอร์ชั่น2นะครับนี่นะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือโลโก้นะครับเปลี่ยนไปนะครับ มีอีเมลใส่รหัสผ่าน แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าตัวป้องกัน robot นะครับยิง bot เข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องทุกครั้งที่ล็อกอินจะต้องกรอกตรงนี้ทุกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับที่เปลี่ยนเข้ามาอีกครับก็คือเรื่องของการเข้าสู่ระบบครับ นะครับ นี่นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับข้างล่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ แอปพลิเคชันนะครับตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันลงใน โทรศัพท์มือถือได้นะครับ มีอะไรบ้างครับที่ทำได้ครับ คลิกดาวน์โหลดอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Windows นะครับ Android หรือว่า iOS นะครับ ตรงนี้คือคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองดูสิครับว่าคู่มือการใช้งานทำอะไรได้บ้างนะครับ นะครับ ก็เยอะทีเดียวนะครับ ลองใช้ดูนะครับ โอเค สวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คล้ายๆเดิม โอเค นะครับ ประมาณนี้ลองไปเปิดใช้ดูฮะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะลองมาติดตั้งใน แอปพลิเคชันโทรศัพท์นะครับว่า มันจะได้อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ผมก็จะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด DEEP ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ DEEP จากนั้นผมก็จะทำการติดตั้งนะครับ แอปพลิเคชัน ตรงนี้นะครับ ผมก็จะดาวน์โหลด iOS ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโหลดดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กดที่ iOS นะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ลองโหลดแล้วก็ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่าสามารถดาวน์โหลดจาก iOS ก็ได้หรือจาก Android ก็ได้นะครับโอเคครับ คราวนี้ผมจะลองมา ดูนะครับว่ามีอะไรที่แปลกใหม่บ้างนะครับ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะก็เข้าจากตรงนี้ก็ได้ครับถ้างั้นนะครับง่ายดี โอเคครับเข้ามาเรียบร้อยครับ ก็เหมือนเดิมครับระบบก็จะมี ข้อมูลนะครับที่จะให้ใช้นะครับ โอเคนะครับ เข้ามาปั๊บก็จะพบกับเมนูนะครับ DEEP เวอร์ชัน2นะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะมีอะไรที่เร็วขึ้นนะครับ ผู้มีสิทธิ์สมัครใช้งานนะครับ เร็วขึ้นไหมนะครับ ดาวน์โหลด template ขึ้นหรือเปล่าดาวน์โหลด template ขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะอัปเดตเยอะๆนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าใช้งานเป็นยังไง แล้วก็มารายงานให้ฟังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับอัปเดต ผู้ใช้เข้าไปเยอะๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เซฟเป็น CSV นะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ น่าจะได้เยอะขึ้นนะครับ โอเคครับ ตรงนี้บทบาทนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ ตำแหน่งต่างๆนะครับ กลุ่มผู้ใช้ นี่เป็นหน่วยงานนะครับ โอเค ประเภทห้องเรียนนะครับ เท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับเวอร์ชั่น 2 นี้นะครับ สามารถที่จะ support ห้องเรียนได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูจากคู่มือแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็ น่าจะใช้งานง่ายขึ้นนะครับ สื่อการเรียนรู้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาให้ผู้ ครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมี เยอะแยะเลยตรงนี้ให้ผู้สร้างสื่อเข้ามาสามารถมาสร้างได้นะครับ ลองดูซิ นะครับ ตรงนี้ก็ลากไฟล์เข้ามาสร้างได้เลยตรงนี้นะครับ น่าจะสะดวกทีเดียว โอเค นะครับ ตรงนี้ก็มี Open API นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตรวจสอบนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาแนะนำให้เยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ ดูแล้วก็แตกต่างมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนก็คือมัน support วิชาเรียนมากขึ้นนะครับ ที่จะสร้างห้องเรียนออนไลน์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ดูจากแอปพลิเคชันนะครับที่เขาให้มานะครับ โอเค นะครับ อันนี้เป็นพัฒนาศักยภาพนะครับ ก็คือเรื่องของ การจัดการข่าวสารต่างๆนะครับ ให้เราเข้ามาดูว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับ เช่นการ train การสอบ CEFR นะครับ เช่นอะไรนี่การจัดรายวิชาเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มีอะไรบ้างไหนดูซิ มีวิชาให้เข้าไปเรียนครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อะไร สังเกตครับว่ามันจะมี การจัดการรายวิชามากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับไม่น่าจะหายไปไหนนะครับ สักพักหนึ่งคงจะเปิดใช้เต็มระบบนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้คัดกรองหลักสูตรเต็มเลยนะครับ รอการสิ้นสุดการฝึกอบรม โอเค เยี่ยมครับ ตรงนี้ ดูแล้วชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มาดูคู่มือสักนิดหนึ่งนะฮะ คู่มือการใช้งานเนี่ยนะครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับของในโทรศัพท์ผมเนี่ยฮะ อย่างที่บอกคือมันจะเพิ่มนะครับ วิธีการใช้งานให้ User เข้าไปใช้เรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมมองแล้วเนี่ยน่าจะในอนาคตทุกคนจะต้องมาอบรมหรือมา train กันใน DEEP ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นใครที่ยังไม่มี บัญชีผู้ใช้ DEEP นะครับ ก็ เร่งสมัครนะครับ พากันทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็ติดต่อผู้ดูแลระบบประจำเขตพื้นที่ได้เลยนะครับนี่ฮะเยอะเลยนะครับ โอเค ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการติดตั้งใน iOS กับ Android นั้นเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ลองลงดูแล้วมันไม่ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะมาแนะนำเพิ่มครับ ก็ตื่นเต้นที่มันมีเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ โอเคครับ แล้วเจอกัน